วันนี้ผมมีความลับมา คือทุกคนสามารถเปลี่ยนเป็นรูปอะไรก็ได้เลยอันนี้ แล้วรู้ไหมว่าในสมัยก่อนจะมีอะไรบ้าง จะมีเครื่องหมายติ๊กถูกก็คือ quest นั่นเอง จาก quest ป่ะ คือพอเราสามารถใส่ได้แล้ว ก็จะแบบหยุด เวลาถูกหยุดแล้วก็จะย้อนไปเรื่อยๆ คือย้อนเวลานั่นเองพูดง่ายๆมันมีแบบย้อนเวลาแบบก็เวลาไปต่อ นี่เวลาไปต่อหยุดเวลาย้อนเวลา โอ้คนต้องทำตามผมก่อนนะ ถึงจะรู้เรื่องนี้
Corrector ของ Beauty Lab ตอนนี้นะคะเติมของครบทุกสีแล้วนะคะทุกคน
เรื่องใหม่ที่ผมรู้เลย
ข้างนี้คือสี
คือเดี๋ยว
Peach Original ข้างนี้คือสี Deep สีใหม่นะคะทุกคน แล้วก็ยังมีสี light นะคะ อันนี้คือสีที่สว่างที่สุดนะคะ เหมาะสำหรับคนผิวขาวหรือว่าคนที่ไม่ได้ต้องการกลบรอยดำมากใช้คู่กับแปรงเกลี่ยคอนซีลเลอร์ของ Beauty Lab ตัวใหม่ล่าสุดนะคะทุกคน
คืออ๋อไอ้พวกเนี้ย มันก็จะเป็นสองอันเนี้ยแต่ว่าซึ่งว่ามันไม่สามารถใช้ได้ในตอนเนี้ย
แปรงของเขาก็คือกดนุ่มมากนะคะทุกคน กด
คือต้องแบบ
corrector ได้แบบ
ร่ายรำเสกมาก่อน
เนียนมาก กดแปรงนุ่มมากแล้วก็เกลี่ยง่ายมากเลยนะคะทุกคน ข้างนี้คือสีพีชนะคะ สี original ส่วนข้างนี้คือสี Deep นะคะ สีพีชที่มีความเข้มสุดนะคะ
หนึ่งเลย
สีใหม่ของเขาเลยเหมาะสำหรับคนที่มีรอยดำมากๆนะคะหรือว่าเป็นคนที่ผิวคล้ำนะคะทุกคนใครที่ผิวคล้ำใช้สีพีชแล้วรู้สึกว่ามัน
คือจะไม่ใช่แค่ตัวละครเท่านั้น โอ้ยลืม
อ้าวไอ้เจ๊
คล้ำก็กดสีพีชได้เลย
ตีหนึ่งแล้วนอนแล้ว
แล้วใครที่ใต้มาให้ครบทั้ง3สีแล้วนะคะทุกคน
โอเคต่อไปก็หยิบ
เพิ่มเติมก็คือมีแปรงเป็นตัวเลือกให้กดด้วยราคาถูกมาก รวมอยู่ในตะกร้าที่ปาปักอยู่ตอนนี้นะคะทุกคนกดได้เลย
อันนี้ จริง
Corrector ของ Beauty Lab ตอนนี้นะคะ เติมของครบ
รับเปิดลงทะเบียนรับสิทธิ์ในโครงการใหม่เริ่มแล้ววันนี้วันแรกผ่านแอปทางรัฐบอกเลยว่าไม่ต้องรีบลงทะเบียนเพราะไม่มีวันหมดเขตและไม่จำกัดสิทธิ์ผู้ลงทะเบียนจะเป็นโครงการไหนดูคลิปนี้มาเล่าให้ฟังนะคะ
วะ วาง ต่อไปก็อยู่ในหมวดหมู่นี้ คือ หมากรุกเรียกว่าหมากรุกหนวดดี ที่นี่ แล้วก็ active แล้วก็ รอจนกว่าจะมีกล่องแบบเมื่อกี้ขึ้นมา
รับเปิดลงทะเบียนรับสิทธิ์ในโครงการใหม่เริ่มแล้ววันนี้วันแรกผ่านแอปทางรัฐบอกเลยว่าไม่ต้องรีบลงทะเบียนเพราะไม่มีวันหมดเขตและไม่จำกัดสิทธิ์ผู้ลงทะเบียน
แล้วก็ทำให้แบบ ก็มันก็จะมีแบบ กล่องแบบนี้ มา ทำได้หลายแบบเลย
จะเป็นโครงการไหนดูคลิปนี้มาเล่าให้ฟังนะคะ
คือจริงๆจะไม่ต้องการลบ
รับเปิดลงทะเบียนรับสิทธิ์ในโครงการใหม่เริ่มแล้ววันนี้วันแรกผ่านแอปทางรัฐบอกเลยว่าไม่ต้องรีบลงทะเบียน
ก็คือ แบบมันสามารถย้อนเวลาไปยุคแรกได้ ซึ่งว่าก็จะมีวันที่ เขาต้อง
เพราะไม่มีวันหมดเขตและไม่จำกัดสิทธิ์ผู้ลงทะเบียนจะเป็นโครงการไหนดูคลิปนี้มาเล่าให้ฟังนะคะ
ก็ ในแบบ วัน ที่เขาเพิ่งสร้างมาด้วยก็คือ วันที่ 7เดือน 8 ปี คศ
รับเปิดลงทะเบียนรับสิทธิ์ในโครงการใหม่เริ่มแล้ววันนี้วันแรกผ่านแอปทางรัฐบอกเลยว่าไม่ต้องรีบ
2021 โอเคนะจำเลขนี้เอาไว้นะ 27.08.2021 ดูเลยต่อไปก็คือกด active แต่ห้ามขั้นนี้ห้ามเอามือปล่อยเด็ดขาดนะ ก็คืออย่างแรกขึ้นมาเฉียงตรงเนี้ย เอาปล่อยจบทันทีผมทำใหม่นะแล้วก็2ก็ลงมา3เดินไปทางนี้4ขึ้น มาเดี๋ยวพูด เดี๋ยวผมก็จะแบบทำทวนอีกทีนึง ไม่รู้เดี๋ยวดิ ทำแบบช้าๆเลย มา พอทำแบบนี้เสร็จแล้วปล่อยมือก็จะมีปุ่มกดให้เรากดปุ่มในกล่องจะพังแล้วก็มันจะมีเครื่องหนึ่งเครื่องย้อนเวลา แต่ตรงนี้ก็คือจำเลขเอาไว้ถ้าเกิดว่าใส่เลขมั่วๆมันจะไม่ได้
อะไรอ่ะ
27.08.2021
ไม่
ถ้าเกิดว่าทำรหัสนี้เสร็จแล้วให้กดคำว่าตกลงหรือว่าติ๊กถูกตรงนี้ก็ได้มันจะตัดมาฉาก นี่เป็นพวกเนี้ยเรียกว่ามันสามารถทำอะไรได้เลยเนี่ย
ไหนวะตลาดมหาชัย
ที่มีตรงเนี้ยเห็นไหมเห็นไหม เหมือนว่าจะเป็นอะไรเนี่ย สมัยก่อนเนี่ยก็ให้ทุกคนดูย้อนเวลาไป เดี๋ยวอ๋อ มันก็มีตรงนี้ด้วย แล้วก็ นี่
30 ปี 12 ตลาดในเครือ มีคนเดินแน่นอน เพราะเราอยู่ในดงโรงงาน
เพราะว่าเมื่อกี้ที่มันตกหมดก็คือก่อนหน้านี้นะเดี๋ยวผมก็จะจัดทำอีกครั้งหนึ่งเลย มาถึงกล่องนะ แม้เราจะเสกตัวอะไรก็ตามซึ่งว่ามันก็จะ หายหมดเลยนะ จะหายหมดเลยนะเพราะว่ามันเป็นขาดฉากคัตซีน บางอย่างก็อาจจะเปลี่ยนแปลงเช่นไอ้เครื่องหมายตรงนี้ จากย้อนเวลาก็คือแบบเป็น ให้เวลาช้าก็จะกลายเป็นแบบเวลาช้าอีกแบบหนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ย
นี่ หนึ่ง สาม เห็นยัง
อะไรวะลี
WHO หรือองค์กรอนามัยโลกเตือนยาแก้ไอ3ชนิดนี้อันตรายต่อเด็กแชร์คลิปนี้ไปให้ไวที่สุดค่ะ เพราะว่าเป็นยาแก้ไอที่ทำให้เกิดไตวายเฉียบพลันได้ 1 โคโลนิฟ 2 Respirefresh 3 Relife นะคะ เป็น 3 ตัวที่ทำอันตรายทำให้เกิดไตวาย
นี่แบบนี้
คลิปนี้ประโยชน์ฝากไปแชร์ไปเพื่อนๆด้วยนะคะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมคอมเมนต์ไว้ด้านล่างค่ะ WHO หรือองค์กรอนามัยโลกเตือนยาแก้ไอ3ชนิดนี้อันตรายต่อเด็กแชร์คลิปนี้ไปให้ไวที่สุด
นี่ ตัดมาที่ช็อตคัตซีน
เป็นยาแก้ไอที่ทำให้เกิดไตวายเฉียบพลันได้ 1 โคโลนิฟ
แบบนี้
2 Respirefresh 3 Relife นะคะเป็น3ตัวที่ทำอันตราย
นี่ งบร้านค้ามันยังไม่มีเลย
เฉียบพลันในเด็กได้
มีไลท์
ชื่อก็เปลี่ยนเป็นไลฟ์วิ่งนี่ก็เปลี่ยนมี กับ
WHO หรือองค์กรอนามัย
มันสวยขึ้น
เตือนยาแก้ไอ3ชนิดนี้
ออกแบบนี้
เด็กแชร์คลิปนี้ไปให้ไวที่สุด
ใครนะเสร็จยังนะ
เพราะว่าเป็นยาแก้ไอ
กำลังย้อนดูอะไรเนี่ย
3 Relife นะคะเป็น3ตัวที่ทำอันตราย
มันข้างออกมันเลยขีดสองขีด
เฉียบพลันในเด็กได้คลิปนี้ประโยชน์ฝากไปแชร์ด้วยนะคะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมคอมเมนต์ไว้ด้านล่างค่ะ
นี่จะตัดที่รอยอะไรวิ่งอ่ะ
องค์กรอนามัยโลกเตือนยาแก้ไอ
โคโลไลท์
นี่
อันตรายต่อเด็ก
สมัยก่อนใช้ยูเซอร์มด
เพราะว่าเป็นยาแก้ไอที่ทำให้
ใช้คำว่าอะไรวิ่ง ก็เห็นเลยเนาะ
โคโลนิฟ 2 Respirefresh 3 Relife นะคะ เป็น 3 ตัวที่ทำอันตรายทำให้
อือฮึ
ไต